อ่ะทำไมครับวันนี้
เนี่ย จะเล่าให้ฟังนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว หรือกินอะไรที่มีเครื่องเติมอ่ะ เมียผมเนี่ย เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องกินเลย
รู้มาก
เขาจะใส่ทุกอย่าง เนี่ยใส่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 บางครั้งกินไม่ได้
อืม
พอกินไม่ได้ก็โยนให้คนอื่นเขากิน เนี่ย
ปกติพี่ฟ้ากินรสแบบไหนฮะ
คือมั่วไงไอ้ไอ้แล้วก็แล้วก็บอกว่าของตัวเองอร่อย
มั่ว
ต้องให้หมอปรุง
แต่พี่ฟ้าปรุงแล้วกินได้ใช่ไหมพี่ฟ้ากินได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ผมต้องปรุงผมต้องปรุงง่าย
อ้าว
ถ้ามันอร่อยแล้วเขาจะให้มาทำไมอะพี่ถ้าเครื่องปรุงอะ
คือมันก็ว่ามีอะไรเขาใส่หมดอะใส่แบบนะ
อันนี้เป็นพ่อปะ
โอ้โหเป็นผัวเป็นพ่อเป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างของชีวิต
ไม่คือเขาปรุงเองแล้วเขาก็กินเองไม่ได้ด้วยเหรอหมอปลา
รักมากนะ
ขนาดกำลังจะแดกดูจะให้ร่อยดูเมียผม
อ่อยไว้ก่อน
คือปรุงเองแต่ก็กินเองไม่ได้ใช่ไหมหมอปลา
อ่อยเบา
ไม่ได้ ไม่ได้ สมัยก่อนผมจะไล่ฟังนะครับ เมียผมไม่เป็นคนไม่ทานเนื้อนะครับ
ๆ ไม่เคยกินเลย
เขาไม่เคยการกินเนื้อและมาอยู่กับผมได้สามสี่วัน
ไม่กิน
ผมก็ชวนเขากินเนื้อ เขาบอกว่าหนูเป็นคนไม่กินเนื้อพี่ แล้วผมก็ถามว่าเอาทำไมเอ็นพี่หนูกินได้ทำไมเนื้อถึงกินไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปเขาถึงกินเนื้อเป็นครับ
พี่บังคับไม่กิน